1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกสวัสดีค่ะคุณหมอคะ สัญญาณคุณหมอหลุดไปนะคะก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะคงจะได้ติดตามกันนะคะเรื่องราวนี้ที่ต้องไปเรียนถามที่ ท่าน สาธารณสุขจังหวัดน่านเนี่ยนะคะก็เนื่องมาจากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งช้างนะคะจังหวัดน่านนะคะเหตุเกิดเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะทางด้านของทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะได้รับรายงานเป็นอย่างไรหรือว่าเรื่องของคางคกเนี่ยนะคะมีความอันตรายอย่างที่เราทราบกันว่ามันไม่เหมือนกับการรับประทานกบนะคะจะคนละแบบกันนะคะอันตรายนี่น่าจะมีสูงกว่ากันเยอะกลับไปที่คุณหมอนิพนธ์นะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณณดาครับ
ค่ะคุณหมอคะเรียนถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งช้างกรณีที่มีชาวบ้านนำคางคกมารับประทานเนี่ยค่ะเขานำมารับประทานยังไงอะคะคุณหมอ
อ๋อ เขาก็ เอามาจริงๆก็เหมือนกับว่ามา ทานกับเหล้านะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตกเย็นมาก็ตามวิถีนะฮะ
ค่ะ
คางคกก็เหมือนกับเป็นกับแกล้ม
อ๋อค่ะ
บวกกับข้าวมื้อเย็น ซึ่งเขาก็เคยทานมาก่อนคนสำหรับรายเนี้ยนะฮะ
อ๋อเคยทานมาก่อนแล้วค่ะ
แต่ทุกครั้ง ใช่ฮะ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเขาจะ เอาเครื่องในออกหมดนะฮะ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยเขาไม่ได้เอาตับกับไข่ออก เนื่องจากว่าอาจจะเห็นว่าคางคกนี่มีไข่เยอะก็เกิด เสียดายก็เอาไว้นะฮะ
อ
แล้วก็ไปืชวนเพื่อนบ้านมาร่วมตั้งวงกันด้วย
ม ร่วมวงด้วยอ้าวค่ะ
ครับ ก็เป็น3คน
ค่ะ
ทีนี้สองท่านเนี่ยก็ทานมากหน่อย
อืม ค่ะ
ก็เสียชีวิตทั้งคู่ อีกท่านหนึ่งชิมนิดเดียว แล้วก็กลับไปก็มีอาการ
ค่ะ
เมาคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ หมดสติเรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงก็นอนหลับไปแต่ไม่เสียชีวิต
อืมค่ะ
แล้วก็ยังมีเด็กอีก2คนที่เป็นหลาน
ค่ะ
ที่คางคกเนี่ยเขาเอาไปปิ้งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไก่ไปปิ้งบนตะแกรงเดิมที่ปิ้งคางคกที่ไม่ได้ล้างนะฮะ
ค่ะ
เด็กก็ไปทานไก่ ปิ้งนั้นนะฮะก็มีอาการลักษณะคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกันนะฮะปวดท้องแต่ไม่เสียชีวิตนะ
อ๋อ ค่ะในส่วนของผู้เสียชีวิตนี่คืออายุเยอะไหมอะคะคุณหมอ
อายุมากแล้วครับ67 68แล้วครับ
อ๋อทั้งสองท่านเลยนะคะอืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็70นะ
อืมค่ะค่ะทีนี้รบกวนคุณหมอเล่าให้ฟังถึงพิษที่ คนเราจะได้รับเมื่อรับประทานคางคกเข้าไปสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นพิษกลุ่มไหนลักษณะการออกอาการจะเป็นยังไงคะ
คางคกนี่ก็เป็น พิษ ทั่วๆไปเหมือนได้รับ สารพิษนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมีอาการคลื่นไส้อาเจียนก่อนนะครับปวดท้องนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พิเศษของเขาก็คือว่าก็จะมีพิษต่อหัวใจนะฮะ ทำให้ หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ และคน
ค่ะ
ผู้เสียหายรายนี้ก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วมีโรคความดันมีโรคไตอยู่แล้วนะแล้วก็ทานเหล้าด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอทานเหล้ามันก็ออกฤทธิ์ได้เร็วขึ้นนะหัวใจก็ เต้นไม่ปกติสุดท้ายก็มีอาการหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตซึ่งเร็วมากนะฮะ
คือเสียชีวิต
รายนี้ฮะจริง
ตรงวงเล่านี่เลยอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อทานอิ่มแล้วฮะก็หลังจากนั้นก็แค่เพียง 2 ชั่วโมง
อ๋ออิ่มแล้ ว อ๋อ2 ชั่วโมงค่ะ
แค่นั้นเองแต่อีกคนหนึ่งที่ทานน้อยกว่าก็ 4-5 ชั่วโมงก็มีอาการ
อื
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะ
ม ค่ะ คือถ้าอย่างนั้นเบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณหมอเราตั้งข้อสันนิษฐานว่าที่จริงแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ทราบใช่ไหมคะว่าการรับประทานคางคกเนี่ยมันมีคือมีพิษมีอันตรายที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้กับ ตัวเอง
ครับ
อ๋อ คืออาจจะรู้แต่ว่าครั้งนี้ประมาทอืม
แต่ว่าเขาก็คิดว่าเขา ครับอาจจะคิดว่าทำเป็นไม่เป็นไรนะแต่จริงๆคางคกเนี่ยมัน
อืม
ทานได้แต่เฉพาะเนื้อนะฮะ
ค่ะ
แต่ส่วนอื่นๆนั้นไม่ได้เลยนะทั้ง
อื ม คือไม่ว่าจะเป็นหนัง
หนังทั้งน้ำลายเครื่องในนะฮะ
อ่า
โดยเฉพาะเส้นพิษที่อยู่กลางลำตัวเนี่ยถ้าเอาออกไม่ดีมันก็
ค่ะ อืม
เรียกว่าปนเปื้อนไปหมดนะ
อืมค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของปริมาณของการได้รับพิษเข้าไปเนี่ยค่ะอันนี้เขาปิ้งปิ้งกินกันสักกี่ตัวคะคุณหมอคือมันต้องมีปริมาณมากพอไหมคะ
ครับตัว
อืม
เดียวนะครับตัวใหญ่
อ๋อตัวเดียวอ๋อค่ะ
รายที่ไม่เสียชีวิตเนี่ยก็คือกินไปแค่เศษ
อืม
ครึ่งปลายนิ้วก้อยเท่านั้นเองคือกินนิดเดียวแล้วก็ไปไม่ได้นั่งร่วมไม่ได้ตั้งวงร่วมด้วย
อื ม ค่ะ อ่าค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของ
ก็อันตรายมาก
เด็กน้อยเด็กน้อยที่บอกว่าเอาไก่มาปิ้งบนตะแกรงแปลว่าก็คือพิษมันถึงแม้ว่าจะโดนความร้อนอะไรมันก็ไม่ได้ทำให้ พิษมันสลายไปเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น
ฮะลักษณะนี้ก็แน่นอนฮะแสดงว่าความร้อนไม่ได้ทำให้พิษมันสลายตัวไปนะ
อ๋อแล้วเด็กสองคนนี้คืออาการเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
ก็คลื่นไส้อาเจียนทั่วไปธรรมดาฮะเหมือน
อ๋อคลื่นไส้อาเจียนปกติอืม
ฮะ แล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็
ค่ะ
ทั้งสามรายที่ไม่เสียชีวิตนั่นน่ะก็ไปที่โรงพยาบาลเพราะว่า
ค่ะ
ทราบแล้วว่า รายแรกเสียชีวิตตั้งแต่2 ชั่วโมงแรก
ค่ะค่ะ
อีกสามรายที่เหลือก็ไปโรงพยาบาลหมดแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็รับไว้รักษาทั้งหมด
อ๋อค่ะ
จนกระทั่งแน่ใจว่าไม่มีอันตรายแล้วจึงให้กลับมา
อืมแบบนี้การให้การรักษานี่คือปกติต้องทำยังไงอะคะคุณหมอคือหมายถึงว่าให้ร่างกายเราเนี่ยขับพิษออกมาเองหรือว่าเราต้องมีวิธีกระตุ้นอื่นไหมคะ
เบื้องต้นก่อนนะฮะก็คือว่าต้องเรียนว่า ยาแก้พิษโดยตรงเนี่ยไม่มีนะฮะ
ค่ะค่ะ
ของคางคกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่านานๆถึงจะมี ผู้ป่วยสักรายหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ทานเด็ดขาดนะฮะไม่
ค่ะ
โดยปกติก็ไม่ใช่อาหารที่ ไทยยังเป็นประจำอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เบื้องต้นก่อนทีนี้เรื่องการรักษาทั่วไปเนี่ย ถ้าภาวะฉุกเฉินหรือว่าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็หาวิธีทำให้อาเจียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
อืม
หรือรับประทาน ส่วนที่ลดพิษได้อาจจะมีพวกผงคาร์บอนอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่มีทุกบ้านหรอกนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาที่โรงพยาบาลเพราะว่าพิษต่อหัวใจเนี่ย การรักษาเบื้องต้นคงไม่ช่วยนะ
ค่ะ
มาโรงพยาบาลก็ต้องบันทึกขึ้นหัวใจแล้วก็ให้ยาตามอาการ
ค่ะ อืม
นะรักษาอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะผิดปกตินะ
ค่ะ
ก็คงยุ่งยากพอสมควรถ้าได้รับพิษน้อยก็พอไหวนะแต่ถ้าได้รับพิษมากเกินไปบางทีก็ อาจจะไม่ทันนะไม่ทันการ
อืมค่ะ
อันตรายมากฮะ
อืมแล้วอย่างนี้ในส่วนของสัตว์กลุ่มเดียวกันบางคนบอกว่าก็เห็นบางคนอาจจะไม่มีความรู้ที่อย่างที่คุณหมออธิบายบอกว่ากบก็ยังรับประทานได้เลยทำไมคางคกไม่ได้จริงๆแล้วในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนอกจากกบแล้วยังเขียดปาดหรืออะไรพวกนี้ก็คือห้ามรับประทานเหมือนกันใช่ไหมคะก็มีพิษเหมือนกันไหมคะคุณหมอ
ไม่ละฮะมันมีแต่คางคกนี่แหละครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าสำหรับเมืองไทยนะครับเมืองไทยก็มีแต่คางคกเท่านั้นที่
ค่ะ อืม
มีพิษอยู่ที่ต่อม บนศีรษะนะฮะ
ค่ะ
ข้างหลังลูกตาเนี่ยฮะแล้วก็มีที่สะสมเป็นเส้นพิษกลางตัวแต่ความจริงพิษก็ไปทุกส่วนนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวว่าขนาดตัวเล็กตัวใหญ่ก็คือมีพิษ พิมพ์พิษเหมือนกันทั้งตัวเหมือนกัน
ครับ ครับ
อืมคุณหมอแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยต้องมีการประสานในพื้นที่เรื่องของการทำความเข้าใจอะไรไหมคะหรือว่าจริงๆไปบอกชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ ก็มีฮะมีการแจ้งเตือนย้ำกันอีกทีหนึ่งคือเรา ก็ไม่สนับสนุนมาตลอดนะฮะรับประทานของแปลกๆที่เสี่ยงนะฮะ นอกจากเรื่องคางคกแล้วยังมีเห็ดพิษอีกนะฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องของดิบต่างๆ ก็เสี่ยงทั้งนั้นนำโรคมาสู่เราโดยไม่จำเป็นแต่อันนี้ก็มีการแจ้งในชุมชนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ว่าการอำเภอคณะพยาบาลทุกแห่งก็ประกาศกันไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนก็ทราบข่าวดีเรื่องนี้ฮะตอนนี้ก็ คงจะ เลิกไปได้หลายรายแล้วละฮะแต่ปกติก็ไม่ใช่ว่าทุกที่
อืม
แห่กันคือนิยมไม่ใช่อาหารที่นิยมอยู่แล้ว
คือไม่ใช่อาหารยอดนิยมอยู่แล้ว
ครับครับ
นะคะค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นความรู้เผื่อไปถึงคุณผู้ฟังที่อาจจะอยู่ในภูมิภาคอื่นๆด้วยคือเรียกว่าไม่น่านไม่ว่าจะเป็นคางคกประเภทไหนนะคะก็
ครับ ครับ ครับ
ให้เขาใช้ชีวิตอยู่ปกติของเขาไปเหอะ <laughs> ลักษณะนั้นนะคะคุณหมอ
ให้เขาช่วยกินแมลงให้ก็พอแล้วฮะ
นะให้มันเป็นประโยชน์ในเรื่องของการกินแมลงไปนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็เล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ทราบข้อมูลกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณธดาครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ นายแพทย์
ครับสวัสดีครับ
สาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะนายแพทย์นิพนธ์พัฒนกิจเรืองนะคะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เป็นเหตุคือจะเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าถ้าฟังจากที่คุณหมอเล่าให้ฟังถึงผู้ที่นำมารับประทานแล้วก็ถึงแก่ชีวิตไปเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีความรู้ทีเดียวเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่าอาจจะ มี หลายเรื่องนะคะประกอบกันนะคะก็บังเอิญเป็นจังหวะแต่ว่าก็ยังไงแล้วก็ไม่แนะนำนะคะให้รับประทานคางคกแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ฟังเพราะยังไงแล้วการที่จะ นำเส้นพิษหรือว่าต่อมพิษอะไรต่างๆออกเนี่ยอันนี้มันก็ถือว่าเป็นความลำบากเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ที่ถือว่าเป็นอาหารของมนุษย์นะคะเขาก็มีพิษภัยของเขาอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องในวันนี้ค่ะ 1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก